นี่เนาะน่าเรามันคือดอกสาวแดงมาเรามาเล่นแฮกเกอร์ดีกว่ะนี่แฮกเกอร์แฮกเก,กอร์โอ้โอ้โอ้อตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราต้อ่อหาคนก่อนซึ่งกูไม่เห็นคนเลยตอนนี้นี่เสียงคนแถวนี้ได้ยินปะไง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 กูเห็นแล้วทำไม หายไปแล้วแกเอ้าเจอห้องจนได้มาระยะปั่มาอีกนิหนึงนะครับิชาาซาแต่ว่าอะไรอ๋อชื่อเมื่อก็ว่าอยู่พูดอะไรเอ่อ t ล o อ r h e r o ลหรอเ่ะเป็นฮีลก็ไดเออ Mercy, เมอร์ซิวเมอร์ซิวเมอร์ซี่ครับผมที่ไม่ฮิวนะฮะเป็นฮิวที่ไม่ฮิวมาเราจะทองไม่ดูว่าการที่เราเป็นซัพพอร์ตที่ฮิวไม่ฮิวเป็นยังไงนะครับผม,ม,มยังไม่เริ่มเกมเลยค่ะก็ฟุ้มาแล้วกูมากน่ากูดูดีละขึ้นยังไงขึ้นดิ ขึ้นก็ไม่ได้เลยวีบินหน่อยบินหน่อยโอ้ไม่บินเลยฮะอยากขึ้นคอยลิงอะไรเปล่ามาเลย

ดีดแดีโอ้แกแกแกอีจะตายอียังไรไรแกไฟไฟไม่โ oh อ้แกละเขาไม่เห็นใครเลยอ่ะโอ้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราตาย

เนื้อคือกูเล่นเนี้ยมันก็มันก็ตายกันไงไอ้อะตัวหนึ่งกูจะให้มึงไม่เกิดเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอเฮีโร่นี่ว่าได้ดีกว่าไอ้แกเนาะโอ้ยปีกกูหักเลยฮะรอกูด้วยรอกูด้วย มาแล้จ้ากุสลัปิกเก่งเก่งนี่จะตายวะโอ้เออเก่งอี่อก

เห็นก oh, oh, oh. do ูได้ยังไงเลยอีเลวโอ้ยแม่งแป้งแป้งหรอไม่รู้ะหล่านเนี่ยแฮกเลยอีเวนนี่เยี่โง่ดิโอ้

เป็นไรอะ really ่มัทีนี้เปิดการยูนิหหาหน้ากลัวไมหาดีดีกว่าเกมไมหาดีดีกลัว เอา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 ไงอะสวยล่าเลยจ่ะยูบินทำไมไม่เจอหรอโอ้ยไอ้เหอาโอ้ยออ้ย